เดี๋ยวมีอีกค่ะเดี๋ยวมีอีก ทั้งหมดมี5ห่างนะคะทั้งหมดมี5ห่างนะคะ อ่ะทุกคนจ๋าพิมพ์ตามเลยพิมพ์ตามขึ้นมาได้เลยใครเห็นเลขไหนพิมพ์ตามขึ้นมาได้เลย ใครเห็นเลขไหนพิมพ์ตามขึ้นมาได้เลยจ้า ทุกคนจ๋าใครจะเข้ากลุ่มวันนี้นะคะ ใครจะเข้ากลุ่มนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดไปรอในกลุ่มได้เลยนะใครจะเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดไปรอในกลุ่มได้เลยค่ะ นี่ งวดที่แล้วได้เลขธูปอาจารย์ค่ะทุกคนจ๋าฟังนะคะ ใครอยากได้เลข3ตัวนะคะกดจิ้มลิงก์ตรงนี้นะคะนี่ค่ะไปจิ้มลิงก์ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นลิงก์นะคะแล้วกดเข้ากลุ่มได้เลยทันก็ทันนะเดี๋ยวจะลงเลข3ตัวให้ในกลุ่มว่าชอบเลขไหนเดี๋ยวจะลงเลข3ตัวให้ในกลุ่มนะคะจิ้มลิงก์ตรงนี้ add ไลน์แล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลย จิ้มลิงก์แบบนี้ค่ะปึ๊บนี่ เนี่ย ไปรอในกลุ่มนะคะไปรอในกลุ่ม อ่ะ ใครเห็นตัวเลขไหนคอมเมนต์หน่อยจ้ะใครเห็นตัวเลขไหนคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลย ใครอยากได้เลข3ตัวนะคะกดลิงก์ที่ปักหมุดไปรอในกลุ่มนะคะกดลิงก์ที่ปักหมุดไปรอในกลุ่ม อันนี้คือชุดเลข2ตัวนะคะ ชุดเลข2ตัวนะ อันนี้คือชุดเลข2ตัวนะคะชุดเลข2ตัวนะคะ ชุดเลข2ตัวนะคะ ไปรอในกลุ่มเลยนะคะไปรอในกลุ่มนะคะถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะ
พี่กุญแจไปไหนอะ กุญแจรถฟอร์จูน
เอาอะไร
จะเปิดรถ
อยู่ในห้องไหนกันเด้อ ต้องไปหาดู หนูเอาปิงเอาหยิบเอาปิงปองมาให้หน่อยสิ อ่ะ ใครจะเข้ากลุ่มนะคะกดลิงก์ไปรอเลข3ตัวในกลุ่มได้เลยนะสาธุ หาปู่เวสสุวรรณจิตดลใจหยิบปิงปองขึ้นมาให้หน่อยนะ อ่ะพอ อ่ะ ใครจะเข้ากลุ่มนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดไปรอในกลุ่มได้เลยนะ ใครจะเข้ากลุ่มนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดไปรอในกลุ่มได้เลยนะคะ กลุ่มรัฐบาลไทยนะคะใครจะเข้ากลุ่มนะคะไปกดลิงก์เข้ากลุ่มตอนนี้ได้เลยนะ ทันก็คือทันนะคะไม่ทันก็คือไม่ทันนะ เริ่มงานเมื่อไหร่คะ ฮะ โอเคนะคะวันนี้ก็ขอลงจากไลฟ์ก่อนนะใครจะเข้ากลุ่มนะคะไปกดลิงก์กดจิ้มลิงก์ไปรอในกลุ่มได้เลยนะคะ